สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่านแฟนคลับหนูนาสวีเดนแฟนเพจก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะข่อยเฮ็ดคลิป ข่อยเฮ็ดคลิปกินปกติ คือจังที่ข่อยทำนั่นแหละค่ะมันก็เป็นบางช่วงที่ข่อยยุ่งบ้าง ไม่ยุ่งบ้างข่อยก็ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวนี่ข่อยก็เพิ่งกลับมาเมืองไทยได้บ่พอบ่พอสามอาทิตย์เนาะ มันเป็นหน้าร้อนมันก็เหม็นเหียนเหม็นซานพี่น้องแล้ว บ่แม่นว่าข่อยอั่นโพสต์ตั้งแต่ขายอั่นสินค้าข่อยบ่แม่นเด้ค่ะข่อยเฮ็ดคลิปปกติธรรมดาคลิปสินค้าข่อยข่อยก็เฮ็ด คล้ายๆอ่าเบรกเบรกของข่อยไปนำจั่งซี้แหมบ่แม่นว่าข่อยสิมา อั่นเฮ็ดตั้งแต่คลิปขายสินค้าเจ้าของเด้พี่น้อง อย่าครหากันเด้อ คลิปข่อยก็เฮ็ดปกติเพียงแต่ข่อยสิมันเป็นช่วงที่ข่อยจัดโปรโมชั่นมันก็สิขึ้นแบบนั้นล่ะพวกเจ้าบ่มักพวกเจ้าก็กดผ่านแต่ลูกค้าข่อยก็มีผู้เพิ่นผู้ผู้ผู้ หน้าเพิ่นดีขึ้นย้อนข่อยก็เยอะแยะหมดบ่อึดบ่อยากจังซี้แหมค่ะมันแล้วแต่มุมมองคนข่อยก็เลยอยากเว้าซื่อๆนี่ล่ะพวกเจ้าอย่าเข้าใจข่อยผิดเด้อกินขนมเส้นมาที่นี่พี่น้องข่อยสิใส่กระชาย กับผักอีนี่หลายๆใส่กระชายอั่น มันก็มีคลิปกินคือเก่ามันนั่นล่ะค่ะพี่น้องมันก็เป็นเบรกกันเลยไป คุ้มค่าทุกนาทีดูช่องสามเขาก็ยังมีโฆษณาเนาะพี่น้อง ของ อันเป็นพวกอัน ขนมเส้นมีหยังวะติมีบักกะชาย แล้วก็มีอันหน่อไม้ ฝรั่ง ผักซี คุ้มค่าทุกนาทีดูเฮาเบิ่งอีหยังมันก็ยังมีของโฆษณงโฆษณาเนาะข่อยมักโตโน่โตโน่จะขายอะไรทำอะไรข่อยก็บ่ได้ข่อยก็บ่แคร์เด้เพราะว่าข่อยมักโตโน่แม่นบ่พวกเจ้ามักข่อยพวกเจ้าเข้าใจข่อยอุ๊ยหลงตัวเองพู้นแหล้ว ข่อยบ่ได้รับจ้างผู้ใดเด้พี่น้อง อันที่เป็นอันเป็นเป็นขนมเส้นเป็น อันที่ข่อยเอามาให้พวกเจ้าเบิ่งน่ะเพิ่นส่งมาให้ข่อยกินเพิ่นมันมันผ่านข่อยแล้วมันแซ่บข่อยก็เอาให้พวกเจ้า ซิมให้พวกเจ้าเบิ่งนำคือจั่ง ซั้นล่ะ มันผ่านปากข่อยแสดงว่าแซ่บโลดอืม กิน อืม ใบมะกรูด คิดอะไรมากมายเนาะพี่น้องคนเฮาอยู่นำกัน พวกเจ้าลองกินเบิ่งเด้อ หอมขาว กับขนมเส้น เนี่ย คันแม่นผ่านผ่านปากข่อยเนี่ยแซ่บเนี่ยคือจั่งขนมเส้นเนี่ยข่อยหากินมา บ่แม่นขี้คุย ข่อยบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นมันแซ่บข่อยก็บอกว่ามันแซ่บต่อให้ส่งมาให้ข่อยกินอันนี้ปานใดทำบ่แซ่บข่อยก็ ข่อยบ่ได้อยากให้ผู้ใดส่งมาให้ข่อยกินพี่น้องแต่อันนี้เพิ่นตั้งใจให้ข่อยกิน ผ่านปากอย.แล้วอืม ข่อยบ่ซื้อกินซ้ำขนมเส้นยุ่น ของซุมกิน อยู่สวีเดน ของเรามันแซ่บข่อยก็ยอมรับว่ามันแซ่บ ซอขนมเส้นแห้งกินของเราโลด มักหลายผักชีนี่ บ่คักบ่แน่ ช่วงมันแพงกิโลละพันพี่น้อง ผักชี โอ้แซ่บลูกชิ้น เอามาแต่เมืองไทยบ่ได้ลูกชิ้น อืม เพื่อนกินหมากมะระอยู่ สิเฮ็ดอันซุปหน่อไม้กินอยู่ดอกเด้ออย่าฟ้าวเด้อ ซุปหน่อไม้บ่ทันได้ไป กินอาหารมาจากเมืองไทยเสียก่อนมันมีกินอยู่เยอะอยู่เราก็เลยไม่อยากจะซื้อ ผักเราเขาก็ยังเมืองไทยหลายเติบอยู่ เป็นคนกินแบบนี้พี่น้อง กินข้าว กินมันมี แล้วเลย ค่อย ไปเมืองไทยจะไปให้ค่อยกินสเต็กนี่โอ้ข่อยบ่กิน มันบ่แซ่บ เนาะ หอมขาว ลูกชิ้น อืม พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากให้พวกเจ้าอัน มันบ่ส่วง หน่อไม้ฝรั่ง ย่างดีแซ่บหลาย โทษด้วยค่ะ นางเอกแต่งตัวสวยจักสิไปไส สวยได้ซ้ำนี่แหละไปคนนี้ไปแล้ว เพราะว่าเราเกิดมาแบบนี้ กระชาย อืม หามเอ้ย กินน้ำไม่ฝรั่งหมดกำนึง หอมหอมขาวด้วยพี่น้องหอมขาว นั่งเผ็ดนั่งแซ่บ โอ้ลูกชิ้นแซ่บคักข่อยย่างบาร์บีคิว ข่อยอิ่ม นี่มาให้ลูกข่อยกิน ลูกชิ้นอยู่เมืองไทยเฮา แซ่บๆนะคะเนาะผักชีลองกินเบิ่งเด้อ ข่อยว่าสิกินขนมเส้นข่อยเจอลูกชิ้นข่อยไปบ่รอดเลยเอาลูกชิ้นเสียก่อนเลยงานนี้ ปอบ สวีเดนนี่หอมขาวลองกินเบิ่งเด้อหอมขาวกับลูกชิ้น กับลูกชิ้น กินลองเบิ่ง มีผักผักอหย่างกินไปวะกินผักมันก็อิ่ม ขอบพระคุณหลายๆดีใจที่มีคนกินผักน้ำได้แล้วค่ะเนาะ รักและเคารพทุกคนจ้ะ เบิ่งกันไปโดนๆเนาะ สวัสดีค่ะ จุบๆจับๆจับจวบ